ครับใครถูกบ้างเนาะยกมือหน่อย อาจารย์อยู่ที่บ้านที่อาจารย์ขึ้นบ้านใหม่วันนั้นเป็นบ้าน พักหลังบ้านเป็นบ้านพูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำนะครับก็เป็นบ้านเอาไว้รับรองรับแขกรองรับคนที่มาหา แต่ข้างหน้าข้างหน้าก็ถึงจะเป็นบ้านจริงๆวันนี้ไม่ได้พาเดินดูนะครับตอนนี้ดูเสื้อสีน้ำเงินไม่ใส่แว่นใช่ไหมครับ อ่านคอมเมนต์พี่ได้นี่แหละตัวจริงอ่ะเนี่ยเนี่ยผมบอกน้ำพี่เนี่ย เนี่ย <laughs> ชาครับชาจำได้ไหม ไอ้เล่นแบบนี้แหละโดนแบนไปสามสิบวันสวัสดีเทวดาเดินดินมีเฟซปลอมมาเยอะครับเฟซปลอม นะปีใหม่ก็ขอให้รวยทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรง ใครเข้าห้อง วี ไอ พี ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่ก็โทรไปเลยตู้ปู่ร้อยเก้าเก้าได้เข้าห้อง วี ไอ พี ตลอดชีวิตอืม อ่ะวันนี้มีหมดแล้วจะมาบ่มาไหม นะครับก็ใครอยู่แถววัดจุฬาบ้างมันอยู่ไหนนะสมุทรสงครามบ่อืม ใครอยู่อยู่แถวนั้นอ่ะใครอยู่นครพนมเพราะวันที่สิบเอ็ดนี้ไปนครพนมนะฮะเจอกันนะ ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ติดตามในเพจแล้วกันนะ เนาะจะได้เจอกัน เนาะจะได้เจอกันทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคนหน้าใสมาก <laughs> ใสหัวไปบ่ นะครับ ขอบคุณดาวห้าสิบดวงนะครับขอบคุณทุกคนอ่ะวันนี้อ่ะพูดเรื่องหวยไทยต่อ เรื่องหวยไทยวันนี้ผมฝากเก้าเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหุ้นเลยไม่ไม่ช่วงนี้ไม่ได้ลงหน้าเพจเลยพี่เดี๋ยวผมลงให้นะพรุ่งนี้ช่วงนี้ลงแต่ในกลุ่มเพราะว่า อ่าแขกผมเยอะลูกศิษย์ผมมาหาเยอะก็คือตื่นขึ้นผมต้องรีบไปสำนักเลยอืม หน้าของมามันมันเป็นฟิลเตอร์ครับอ่าอย่าไปอย่าไปเชื่อ ใบลาวตรงไหนอ่าใบลาวน่าจะลงหน้าเพจอีกทุ่มสิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะลงหน้าเพจ หนึ่งเจ็ดห้าที่รูดเจ็ดไปเลยลาวนะ แม่กองจ้า เนาะเจอกันนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดมกราที่ปู่สัตตานคราชลานปู่สัตตะนะครับ ผู้ใดอยู่แถวนั้นก็ไปพ้อกันนะครับส่งดาวไม่เป็นค่ะเนี่ยมันจะมีคำว่าส่งดาวคิดว่าออไปฉีดหน้ามาค่ะ คิดถึงออที่สุดเลยค่ะ ออไปฉีดอยู่ไปฉีดไอ้พวกอะไรนะเนี่ยไอ้พวกที่มันไม่มี ไม่มีเนี่ยตีนกาเนี่ยเอาเรียกยังนี่แหละ จริงๆมันไม่ได้ขาวแบบนี้นะครับทุกคน <laughs> โอ้ถ้าขาวแบบนี้นะ ห้าล้านก็จ่ายเอาอืม <laughs> กินข้าวแลงไป พากันกินข้าวแลงกับหยังตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วเลิกงานแล้วบ่ พากันเลิกงานไปเนาะ รอมากเพราะนะไม่เห็นตัวจริงจะตกใจนะมันไม่เหมือนกันนะ <laughs> นะครับอุบลจ้า อ่าทุกคนสารคามก็มาแล้วโควิดอืม มันไปทุกที่นั่นแหละครับ มาวันไหนครับวัดจุฬาประมาณวันที่สิบ สิบหก วัดจุฬามณีคนเยอะใช่คนเยอะแล้วกลัวโควิดด้วยไง แล้วก็อาจารย์ไปจากพื้นที่สีแดงนะกาฬสินธุ์อืม ก็ อย่าถ้าได้ไปก็ติดตามในเพจนะไปเจอกันก็ได้ครับอืมที่วัดจุฬามณี แถวสมุทรสงครามนั่นแหละแล้วก็สิบเอ็ดนี่เจออยู่ที่นครพนมนครพนมนะ นครพนมนะครับ เนาะเผื่อได้เจอกันนะครับ มีปีใหม่ปีนี้แหละที่อาจารย์ไลฟ์สดใส่แมสตลอดเลย เอาโทรศัพท์ให้นะ รับเลยรับเลยรับเลย
ครับ ฮัลโหลครับ ไอ้ที่ลูกน้องเนี่ย
อืม เอาผมไม่เกี่ยวนะ
พอดีอาจารย์ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ครับ ใช่ครับ
มีแต่เพจปลอมนั่นแหละ
ส่วนมากที่เห็นมันมีแต่เพจปลอม
ไม่รู้จักเลย
พอดีอาจารย์ไม่อาจารย์บอกว่า
ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งกับเว็บพนัน
เพราะว่าอาจารย์ไม่ยุ่งกับเพจพนันแล้ว
อาจารย์มาวันไหนจะไปเจอค่ะไปที่ไหนครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวลงตารางตารางให้หวยไทยน่าจะรูดแปดเลยวันนี้นะครับ คือเมื่อกี้นะฮะมีสายเข้านะครับเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันเรื่องการซื้อหวยนะครับ คืออาจารย์ขอแจ้งทุกคนไปเลยว่าออนอตตี้ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นและส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเว็บพนันถ้าเห็นหน้าออนอตตี้ไปขายหวยที่ไหนไปปักเว็บพนันที่ไหน ของปลอมนะฮะตัวจริงไม่ขายไม่ปักครับอย่าไปเชื่อไม่มีทางมันจะใช้อุบายไหนก็ช่าง ไม่มีทางนะครับผมขายปลาแดกเนี่ยปลาแดกออนอตตี้นี่นะครับอย่าไปเชื่อมัน จุ้มทีปอบเนี่ยเฮตาห้องปลอมเอาตะข่อยไปขายเลขนะครับไม่เคยขายไม่เคยปักเว็บพนันโอเคนะครับ เนาะเราก็ไม่ต้องส่งสปงสปายมาด้วยนะ ท่านผู้มีอำนาจ <laughs> อืม สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่โอเคนะครับหวยลาวหนึ่งเจ็ดห้าเด้อ ทุกคนอ่ะสวัสดีอาจารย์กาฬสินธุ์ค่ะอยู่ที่ไหนกันบ้างนี่อย่าลืมนะครับวันที่สิบเอ็ดเจอกันที่นครพนมนะครับอืมปูสัตตะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดสิบหกวัดจุฬามณีอาจารย์ไปตั้งแต่สิบห้านั่นแหละนะครับ เพจจริงใส่เสื้อสีน้ำเงินใช่ไหมตอนนี้สีดำเนี่ยเนี่ยเพจจริงก็ผมไลฟ์สดอยู่แต่ว่าเสื้อผ้าปกมันเป็นสีดำออนอตสิทธิ์ปู่ใหญ่ผู้ติดตามสามแสนเก้านะครับ อืมนั่นแหละเพจจริงพนมมือใส่แว่นตา เออรอของแจกโอเคพูดเรื่องปีใหม่นะผมยังไม่ได้แจกอะไรเลย ไม่เจอตั้งนานเหมือนอาจารย์หล่อขึ้นสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีครับก็ เดี๋ยวอาจารย์หาของมาแจกนะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวดูก่อนไม่ว่าจะเป็นอ่ากระโปรงกระเป๋า เงินเสื้อผงเสื้อผ้า ทองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์คิดก่อนแล้วก็ ก็ ไม่รู้จะแจกยังไงก็ คิดก่อนนะครับเผื่อได้มาแจก เอฟ ซี คงแจกไม่ครบทุกคนนะลูกศิษย์เป็นล้านเลย เออ ก็เดี๋ยวคิดก่อนนะครับคิดก่อนใครเม้นบ่อยๆก็เตรียมตัวได้ไปอืมใครเม้นใครโพสใครแชร์ตลอดแล้วอาจารย์จำหน้าได้ ก็เตรียมตัวได้ไปมานครพนมวันไหนวันที่สิบเอ็ดนะครับ ที่ลานปู่สัตตนคราชก็ช่วงเย็นนั่นแหละช่วงเย็นเจอกัน ห้าหกโมงเย็นนะครับ แล้วก็วัดจุฬาก็ประมาณวันที่สิบห้าสิบหกนะครับอืมเจอกันงานไหว้ครูนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ สวัสดีปีใหม่อาจารย์ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นขวัญใจ กับคนชอบเสี่ยงโชคค่ะอาจารย์สุดหล่อสวัสดีปีใหม่ปลาร้ากระแสบค่ะขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ คนดูสามพันก็ถือว่าเยอะนะไม่รู้ว่าเราคุยอะไรกันนะ <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะเออหวยไทยนะผมทำไว้เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บหนึ่งอย่าลืมไปซื้อเก้าเก้าเจ็ดไว้ด้วยนะ หิวเข่าได้บาทเนี่ย คือหิวเข่าบุ ไอ้หิวเข่าได้บาทเนี่ยอืมหิวเข่าเสยหวยไทยน่าจะวิ่งแปดนะ หวยไทยงวดนี้น่าจะแปด อืมแปดน่าจะมาแบบ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ แปดน่าจะมาสองล้านเปอร์เซ็นต์เลยอืม แปด วันนี้มีอะไรก็ซื้ออะไรก็ขอให้ติดแปดไว้นะหวยไทยนะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผม ผมจะคำนวณให้ดูคืนนี้เดี๋ยวก็ จะได้รู้ว่าจะเจาะตัวไหนแต่ว่าแปดยึดแปดไว้เลย แปดอะไรดีนะแปดก็ประมาณพวก งวดก่อนก็ออกไปแล้วแปดหก มันจะไม่ออกตัวเดิมหรอ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคำนวณก่อนว่าจะซื้อแปดอะไรดีเนาะ จะได้แบบ เอามาจับใส่กันนะครับแต่ว่าลอตเตอรี่ไปซื้อเก้าเก้าเจ็ดไว้ก่อน เก้าเจ็ดเจ็ดไหมล่ะนะแต่หวยไทยมีแปดนะครับมีแปดแน่นอน วันนี้นะมีแปดนะปล่อยเลขวิ่งไปแปดนะ ทุกคน จำไว้นะครับ อืมใช้ไปแดกกันด้วยแล้วมาขายหวยนะจะอันเพจปลอมได้แล้วโอ้โหขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สองพันห้าร้อยดวงกราบขอบพระคุณครับเสี่ย <laughs> เจ้าก็ให้คอยไลน์เนี่ย ไอ้ติ๊บปีใหม่จักหาล้านนะ <laughs> อ่ะขอบคุณดาว สองพันห้าร้อย ดวงนะครับ ขอบคุณดาวอีกร้อยดวงครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์งวดที่แล้ววันที่สามสิบถูกออมสินด้วยเก้าหกด้วยครั้งแรกใครถูกออมสินบ้างงวดก่อนเม็ดเดียวเลยเด้ เม็ดเดียวเน้นๆเลยเก้าหกใครถูกบ้างครับยกมือ